โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี ยู Gamer นะครับและแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนทำงาน มันได้เงินนะครับ ได้เงินไวก็ มีไม่กี่งานนะครับแต่งานนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะดีนะครับหลังจากที่ผมไปสืบมาแล้วนะก็เป็นงานเลี้ยงวัวนะครับโอเควันนี้ผมจะมาสอนเลี้ยงวัวนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องมีเลเวลสิบก่อนนะครับเนี่ยเลเวลสิบก่อนมันถึงจะทำได้นะครับต่ำกว่าสิบมันทำไม่ได้นะโอเค ก็ เรา ทับ จี พี เอส ไปเลยนะครับ โอเคทับ จี พี เอส แล้วก็กดสถานที่ถูกกฎหมายสถานที่ทำงานถูกกฎหมายแล้วก็เลี้ยงวัวนะครับโอเคมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเดินเข้าไปนะ นี่เดินเข้ามาเปลี่ยนชุดนะครับ โอเค แล้วก็ กด N มาตรงนี้นะครับเนี่ยมาตรงนี้ กด N ซื้อต้นหญ้านะครับเพื่อไปปลูกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยเราจะปลูกกันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับปลูกแล้วก็ ไปเอาวัวรดน้ำนะครับ ถังน้ำนะครับเนี่ย เก็บอาวุธก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่า โอเคนะครับก็ มาตรงมาน้ำตรงนี้นะครับ กด N เพื่อเอาน้ำ นี่นะมันก็จะตัด แล้วก็ นี่แล้วก็วิ่งมาต้นหญ้าที่เราปลูกไปเมื่อกี้ เรากด N เพื่อรดน้ำ โอเคจากนั้นเราก็ไปเอา ที่ไดหญ้านะครับ จอบหรือเสียมนั่นแหละ อะไรคราดนะครับ เป็นคาดนะ <laughs> ขาด โอเค ก็ รอห้านาทีนะครับ เราก็จับเวลาระหว่าง โอเคนะครับหลังจากครบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดตัวอินเพื่อเก็บหญ้าเลยครับได้หญ้าเลย เอ้า ยังไม่ครบเหรอ จบแล้ว จับเวลาผิดเหรอ ใช่เหรอยังไม่ครบจริงเหรอทำไมผมจับมันได้ห้านาทีแล้วอะ โอเคเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆน่าจะไม่นานครับอีกไม่นานอ่ะ ก็ โอเคนะครับนี่ก็กดตัว N เก็บหญ้านะครับ แล้วก็เอาไปไว้ตรงนู้นนะนู่นตรงนู้นนู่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 นเห็นไหม นี่นะครับเราก็เอามากดตัว N จุ๊บ โอ้ได้พันสองด้วยนะครับคนดู นี่นะครับก็งานนี้ก็ถือว่าดีเลยนะก็ห้านาทีได้พันสอง คุ้มอยู่นะผมว่า โอเคเดี๋ยวเราปลูกอีกก่อน หนึ่งต้นต่อหนึ่งอันนี้นะครับ อ่าหนึ่งต้นต่อหนึ่งไอดีนะโอเค ก็ได้รอบละพันนะครับห้านาทีพันหนึ่งคูณไปครับ อ่าสิบสองไว้ประมาณเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวนะห้า สิบสองคูณพันอ่ะสิบสองคูณพันน่าจะได้อยู่ประมาณ ถูกไหม
ประกาศจาก Morgan ซิตี้หากซื้อขายแนะนำให้กลางพ่อค้าแม่ค้าจำไว้ดีกว่าแก้
อ๋อเพราะห้าคูณสิบสอง เฮ้ยไม่ใช่สิ
เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออคูณที่อะไรนะผมขอไปทำอย่างครับเดี๋ยวผมผมผมนะจะทำตรงสูตรอันนี้ละโอเคเอาเป็นว่าตามนั้นนะครับอืมผมได้เท่าไหร่ก็ได้อย่าไปเรื่องมากมีงานให้ทำก็ทำไป เอ้าอ๋อยังไม่ยังไม่เต็มไว้ โอเคนะครับตามนั้นนะสำหรับใครที่อยากมาทำงานนี้นะครับก็ มาทำได้นะครับก็ เลเวลสิบขั้นต่ำนะเลเวลสิบเลเวลสิบทำได้นะก็โอเคครับ อุ้ย โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ